โอ้โหบรรยากาศน่าวังเวงสุดๆคือประเด็นก็คือรถเทสลาเนี่ยแบตเตอรี่มันหมดเราต้องไปหาแบตเตอรี่มาเพื่อที่จะกลับบ้านกัน
บรรยากาศอะไรอ่ะ แบตมันหมดหรือมันโดนน้ำ
ไม่รู้อ่ะเนี่ยหาแบตเตอรี่ก่อนซึ่งในแบบนี้วิธีการเล่นก็คือเราจะเจอพวกผีใช่ปะนี่คือเสียชีวิต
เดียวโอ
แต่ว่าถ้าเกิด้เราอยู่บนไฟเราจะปลอดภัยเนี่ยมันเขียนใบ้ไว้ประมาณเนี้ย
โอเคเก็ตละ
ฮะ งั้นเราต้องตามหาแบตเตอรี่ก่อนทั้งหมด27ก้อนแล้วมาใส่
27 ก้อน
ใช่ปะไหนทดสอบสิ
เอาถ่านไฟฉายมาใส่รถเทสลานะแกจะบ้าเหรอ
เหลือจะเชื่อ
นี่เราต้องอยู่บนแสงนี้
อยู่บนแสงนี้เราออกมาตรงนี้ได้ใช่ไหมเนี่ย
ขออยู่บนไฟ
ไม่ได้ระวัง ได้เหรอ
ว้าย
เฮ้ยมาอยู่เรียกมันจะหายใช่
เกือบแล้ว
ใช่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 
ยายกลัว
ไม่บอกเลยโอ้เฮ้ยมีใครคุยผม
ยาย
เอาแต่ข้างหน้ามันไม่มีแสงแล้วว่า
แสงต้องการแสงฉันคือแสงบอกไว้ก่อนว่าจะฟ้องให้หมดเลยจะมีอะไรก็จะร้องร้องอย่างเดียว
ว้าย
ร้องไห้ งิงงิงงิง
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยนี่ไง
แต่ฉันได้ทานหนึ่งก้อน
ฉันได้ถ่านแล้วก้อนหนึ่ง
ผ่านแล้วนี่ฉัน
งั้นก็กลับไปใส่ได้ดิปะ
ไปเรากลับไปใส่กัน
ฉันจะฟ้องฉันฟ้องบอกไว้ก่อนเลย
ไม่ได้ละโอเค
ฟ้อง
ไปละ
นี่เ
นี่
ฟ้องบอกไว้ก่อน
อาแต่มันได้หนึ่งเองอ่ะ
มันไม่เหนื่อยหรอ
เอ้ามันไม่ได้ช่วยกันเหรอ
มันไม่ช่วยกันนะ
โอ้ เขาฉันก็ขึ้นแค่นิดเดียวเองอ่ะ
แสดงว่าไม่ได้ช่วยกันเลยอ่ะ
ถ้าเราไม่ช่วยใครจะมาช่วยเราอะ
เฮ้ยนี่อีกอันหนึ่ง
โอเคเหมือนต้องแยกกันเล่นอ่ะ
โอ้งานนี้
แยกเล่นเลยเหรอ
วิ่งกันกระจาย
โอ้
ใช่ เอ้ยฉันไอ้นี่มันหลอกปะเนี่ยเนี่ยด้านบนพื้นน่ะ
มันหลอกมันหลอกมันเหมือนลูกปิงปองเลย
ใช่งั้นเราตรงไปก่อนระวังโดนจัมนะ
เดี๋ยวเราจะตรงไปตรงนู้น
ได้
ไป
เฮ้ยตรงนั้นหรือเปล่าอ่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเก็บถ่านก่อนเร็วหนึ่งก้อนเก็บทีเดียวเลยก็ได้เนี่ย
เฮ้ย มาแล้ว
เก็บทัน
ไม่ต้องไปส่งออก
น่ากลัวสุดๆ
เอาตอร์ปิโดไปไหนเอาอยู่นี่เองนี่ตามมาตามมาตามมาตรงนู้นตรงนู้นตรง
เก็บละ
โอเค
นู้น
เจ้าหมีฉัน
ตาม
ก้อนก้อนทานสามก้อนแล้วเร็วว้ายว้าย
กลัว
มาแล้วมาแล้ววิ่งเลยจ้ำเลย
เฮ้ยมาข้างหลังเจ้าหมี
จ้ำเลยไม่ต้องคิดเยอะ
เร็วเร็วเร็ว
จ้ำไว้ก่อนจ้ำก่อน
มันหายมันหายแล้ว
จ้ำอ้าวเลย
อีกก้อนแล้วตรงมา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 
ไป
เร็วเจ้าหมีเร็วเร็ว
เร็ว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 ผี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 
รอยายด้วยสิ
โอ้ยทางก็ไกลเหลือเกินพี่
ว้าว้า
ผีอยู่ข้างหลังผีอยู่ข้างหลังหลอกพวกแกฉันหลอกพวกแก
ดีตรงนี้มีตรงนี้มี
ยายหัวใจจะวายตายอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยว้าย
ว้ายมาแล้ว
ข้างหลัง
วิ่งเลย
อุ้ย
อุ้ยตกใจอุ้ยเขามาไกลมาก
ตกใจคนนี้ ข้างหลังนี่มีทานหรือเปล่าเจ้าต่อตอร์ปิโด
มามามานี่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 
เอาอีกแล้วเหรอว้าย
ไป ว้าย
เฮ้ยตามคุณยาย ไป
ยายล่อไปทางอื่น
ผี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 
ตรงไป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 
เอาไปทางอื่น
ตรงไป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 
เดี๋ยวไปทางอื่นให้มันวิ่งตรงมา
หาไฟก่อนหาไฟก่อน หาไฟตรงนู้นมีถ่านเห็นไหมตรงนู้นมีถ่านตรงอุโมงค์อ่ะ
แล้วฉันใช้ดีไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
แล้วมันไม่เปิดไฟ
แล้วคุณยายคุณยาย
อุ้ยตกใจ
มันไปมันหายไปแล้วมันหายไปแล้วฉันอยู่ตรงกองไฟ
ตอนนี้ฉันได้กี่อันแล้วยังไม่รู้เลยเหมือนเต็มแล้วอ่ะใช่ปะหรือว่าเก็บได้อีก
พี่ไป
ต้องกลับมาหรือเปล่าเจ้าหมี
ไม่รู้นั่นไง
มาแล้วมาแล้ววิ่งเลย วิ่งจำเลยจำเลยจำเอาเลยมานี่เลยพวกเรา
เฮ้ย
โอ้ย
ช่วยด้วย
วิ่งมาแล้ววิ่งมาวิ่งมาโอ้ แอนนี่เร็ว
ด้วยมาแล้วใหญ่มาแล้วอ่ะ
น่าจะเต็มยังมันนี่มาเดินมา
ไม่ใช่ทางนี้ทางนี้โอเคดีพี่ว่า โอเคมี
เฮ้ยเหมือนมันเต็มแล้วอะ
ศูนย์ละ
ได้9แล้ว9แล้ว9แล้ว
เก็บได้อีกปะ
ได้อีกได้อีก
เก็บไม่ได้แล้วอะ
ได้ที่ไง9นี่ไง ตามมาตามมา
เฮ้ยนี่ไง
เนี่ยข้างๆมันขึ้นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยข้างๆขึ้นมา10แล้วเนี่ยเห็นเปล่าเก็บไปเรื่อยๆ
โอเคโอเคอ๋อโอเคโอเค
ไหนอะกดอะไรอะอ๋อ10ใช่
กด10 10เห็นไหม
โอเค get ละ
ตรงมาตรงมาทีเดียวเลยไม่ต้องไปสนหรอก
มองไม่เห็นเลยเจ้าหมี
มองไม่เห็นก็เปิดไฟสิ
ว้ายไงมาแล้วนั่นไง โกยเลยพวกเราโกยแนบ
โกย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 
อันนี้มืดมากเจ้าหมี
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีไหมตรงนี้มีไหมไม่มี
มีตรงเท้าฉันเนี่ยฉันเก็บไปแล้วเนี่ย
เราไปขึ้นมาเราจะขึ้นบนกันแล้วนะ ตามมา
น่าจะยาวแน่เลยข้างบนเนี่ย
ไป บันไดไม่มีที่สิ้นสุดเลยยาวจังเลยอ่ะ
แคบด้วย
เออ
แคบด้วย นั่นไงนั่นไงแกนนี่โดนแล้วแกนนี่
ข้างบน
แล้วฉันวิ่งจำอ้าวแล้ว
บนสุดเลย บนสุด
ตรงยาวไม่ต้องสนเรื่องอื่นไปเลยพวกเรา
วิ่งวิ่งจำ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 แกนี่โดนแล้ว แกนี่โดน
มาแล้ว
มานี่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 โอ้ย
ไกลมากเฮ้ยข้างบนโครงกระดูกเก็บได้ปะ
เราไปไฟเดียวเลยจะต่อไปไปไป
ขอกลับก่อน
ขาสั้นเดินช้า
ข้างหน้ามีนะเก็บยัง
เดี๋ยวไปเก็บแป๊บนึง
ไปเลยขึ้นเลย
วิ่งเลยยาว
ๆวิ่งเลยเหรอ
ใช่
จำเลยจำเลย
อย่าหันกลับไป
แกวิ่งเร็วจังอ่ะทำไมฉันวิ่งช้าก
ดชิปสิ
แกสั้นนะ ว้าย
เฮ้ยเฮ้ย
ฉันอยู่แสงแล้วมันหายแล้วมันหายแล้วมันหายแล้ว
เก็บก่อน
เฮ้ยขาฉันสั้นน่ะนี่เรื่องจริงนะไม่ได้เรื่องเล่นนะ
แกไปกดชิปเองอ่ะ
ฉันกดแล้วเนี่ยกดเนี่ยกดชิปวิ่งเนี่ยขาฉันสั้นมันขึ้นบันไดช้า
อ๋อก็วิ่งอยู่แล้วนั่นแหละ โอเค
เนี่ยขึ้นช้า
ได้14แล้วอ่ะ
ไปเลยไปเลยทางแคบอยู่
เฮ้ยตรงนั้นมี
เนี่ยแกนี่ยังวิ่งไวกว่าฉันเลยพวกขายาวโอ้ย
ไห
รอหมีก่อนรอหมีก่อน
ไหนไหนดูซิส่องหมีซิเป็นไง
ไอ้ดูดิมันช้าจริงๆอะขามันสั้นไงมันก็เลยช้าเนี่ย
<laughs> วะ วะ
ไอ้โผล่ตัวสูงไอ้พวกตัวสูง
อุ้ยกุญแจใต้ดิน
ฮะกุญแจเหรอ
ไปหมดเลยเนี่ย
เจ
นี่ก้อนหินอะไรไม่รู้อ่ะ
ไหนอ่ะ
ต้องเดินไต่ก้อนหินเนี่ย
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย แต่ฉันเก็บมาแล้วอ่ะเนี่ยมันถุงสักอย่าง
อ๋อนี่เหรอโอเคเก็บ
เหมือนเอาไว้ปลาล่อมันหรือเปล่า
เออไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
แล้วตอนนี้มันหมดแล้วเหรอ ทำตามต้นไม้หน้าปราสาทคืออะไรอ่ะ
3 4
อ่ะเราลองไปหน้าปราสาทไหมเผื่อจะเจอทางที่ไปที่อื่น
ไหน
มา
โอเค
ไปดิ
ไป
ตรงนี้ไปไม่ได้ก็กลับที่เดิม
ไปเลย
มีลง
จำเลย
ลงไปที่เดิมโอ้ต้องลงกลับแบบยาวเลยนะเนี่ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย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 
ฉัน
หมด
โอ้ยโอ้ย
โดนไปเต็มๆเลย
แล้ว
โอ้ยมันสปอนตรงหน้าเลย
เฮ้ยปึ๊บโอเค ฉันว่าต้องซื้อหัวใจแป๊บหนึ่งนะขอซื้อหัวใจก่อน เจ้าหมีแกอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างแล้ว
โหไวจัง
ไปแล้วจ้า
มีกิ้งลงมา
ไปด้วยสิ หรือว่าเราต้องห้ามหันมองมันห้ามชนมันคือถอยหลังอย่างเดียวห้ามหันแบบไอ้นี่
วิ่งถอยหลังอย่างวิ่งต่อหน้าอย่างเดียววิ่งไปหน้าถ้าถอยหลังเราจะเดินช้าลง
อ๋อ
ใช่
งั้นแสดงว่าห้ามมองหน้ามันห้ามโดนหน้ามัน
ไม่ต้องคิดอะไรมากวิ่งอย่างเดียว
มันเอาหน้ามาพุ่งใส่ฉันน่ะ
โอ้จำสแก่แล้วมืดยาวด้วยไปแล้ว
โอ้ตัวนี้มันมีไฟด้วยต้องวิ่งยาวเลย
ใช่ต้องไปทางยาวเลย
วิ่งอย่างเดียวจ้า
นั่นไง
ไฟแล้วว้ายผีหล่นลงมา
โอเคเจอแสงแล้ววิ่ง
เฮ้ยแสง
ว้าว
บอดี้โดนไปแล้วเมื่อกี้
หรือว่ามันต้องทางนี้อ่ะเนี่ยทางนี้แน่เลย
ลงมาข้างล่างให้หมดเลย
เนี่ยอยู่ข้างล่างแล้วเนี่ย
ออกมาจากปราสาท
เจอทางแล้วเหรอ
ซื้อหัวใจเพิ่มแล้ว
เจอทางแล้วมันจะมีรอยเท้าให้เดินตามรอยเท้า
ไปแล้ว
ทางไหนอ่ะมองไม่เห็น
ออกไปข้างหน้าใช่ไหม
ลงมา ออกมาจากข้างนอกเลย
ใช่
โอเค
อะ เห็นยังว่ามีรอยเท้า
มืดมากอ่ะ
ไป
หุย
นั่นไงเสียงมาแล้วโอ้ไปเลยวิ่งเลย ไปแล้วจ้า
เฮ้ยนี่ไงเจอแสงแล้ว
ไม่ได้แอบฉันหรอก
โอเค
ต่อเลยอย่าหยุดอย่าหยุด
ไปยาวไป
อย่าหยุดไม่ต้องหยุดวิ่งต่อไป
อ๋อทางนี้เหรอ
อันข้าศึกคือสิ่งที่เรามีไปเราพักก่อนแป๊บนึง
ไม่พักอ่ะไปเลย
ไปรอด้วย โอ้ไปเลยโอเคได้
เฮ้ยมีรอยเท้า
เดินตามมารอยเท้าฉันเองฉันโปรยไว้ให้พวกแกเองอะ
รอยเท้าหมี
ให้รอยเท้าฉันเองเห็นไหม
เจ้าหมี
เร็ว
แกวิ่งอย่างนี้อ่ะเนี่ย
อุ้ยว้า เกือบ
แต่เนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ยายหลงทางอยู่นะยายว่ายายเจอหน้าปราสาทแล้วยายเจอหน้าปราสาทแล้
เดินตามรอยเท้ามาเลยไปเราไปก่อนแกล้งแกนี่ไม่ต้องรอมัน
เจ้าหมีมันอึไว้
โอ้โหรอยเท้าเป็นทางยาวเลยนะเนี่ย
ใช่ตามรอยเท้ามาเลย
ได้ฉันขอ
มันมาแล้ว
หลบได้
มันไล่ฉันด้วย
หลบได้อยู่หลบได้อยู่ตามรอยเท้าไป
เลยพวกเราวิ่งเลยไม่ต้องคิดอะไรแล้ว
มาข้างหลัง
ไม่ได้แอมฉันหรอก
โอเค รอดอยู่เฮ้ยเจอถ่านปะถ่านปะ
นี่ถ่านอยู่ตรงนี้
โอเคเก็บแล้วเฮ้ยไปแล้ว
มาอีกแล้ว
มันตามหมีมันตามหมี
ตามหมีมันตามหมี
ไฟอยู่ข้างหน้าเจ้าหมี
ไฟอยู่ข้างหน้าไฟ in the hole
เรียบร้อยโอ้ยโดน เต็มหน้าฉัน ยังเหลือ3หัวใจอยู่ยังรอดเฮ้ยไปอีกแล้ว
ไงมันไล่หมีอีกแล้ว
ไปทางนู้นเหรอ
ไล่มาทางนี้เร็ว
ไฟอยู่นี่เจ้าหมี โอเค เฮ้ยถ่านมันอะ
มาตามมาใช่ถ่านอยู่ตรงนี้ถ่านเหลือง
ๆเก็บเรียบร้อย มันต้องมาแน่ข้างหน้า
มาแน่ๆนั่นไง
โอ้มาแล้ว
ไล่เจ้าต่อด้วย
เฮ้ยช่วยด้วยเจ้าหมี
จำ
ตามเร็ว
มันช้าขึ้นเรื่อยๆโอเค
Oh my god
เร็วมา
เร็วจริงๆเลย
เมื่อไหร่จะหยุดวิ่งเนี่ย
มาอีกแล้ว
เก็บไงอ่ะ
อีเก็บ
แล้วเรียบร้อยมาตามเจ้าหมีอยู่
มาดิแน่จริงแกก็มาดิ
ไฟอยู่ข้างหน้า โอเค
ยังไป
เขา ลุยยาวเลยใช่ไหมไม่ต้องอ้อมค้อม
ลุยยาวเลย
อุ้ยโดนเต็ม
ไอ้หมีเลย
เอ้ยเจ้าหมีช่วยด้วย
เร็วรีบมาเร็ว
ยายมาเร็ว
เอามาได้ไง
ยายกลัวมันมากเลยอ่ะ
ตามมาตรงนี้มีถ่าน
มีเราพลาดตรงไหนปะ
โอ้โห
ข้างหน้ามีถ่าน ปึ๊บจึ๊บ
รอดแล้วรอดแล้ว
ตามมาเร็วใกล้แล้วใกล้ถึงความจริงแล้ว27ก้อน
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
มาไล่ฉันเลย
หลบก่อน ฉันเหลือ2หัวใจอ่ะ
เร็ว
นี่เขาเติมหัวใจหน่อยไม่ได้เหรอ
ต้องเปลือง Robux เหลือตั้ง2หัวใจจะไปเติมทำไม
อุ้ย
มันไล่ใครเนี่ยไล่ผีอ่ะ
ไล่ฉันไม่ได้หรอก
ไอ้ผียาว
ๆตรงนี้แป๊บนึงมีเปล่า
โอ้ย
นี่ พร้อมยังไปลุย
ไปเลย
โอ้ย
เร็ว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 
ไม่พักหายใจเลยเหรอ
ไม่ต้องพบไม่ต้องพักเลยทั้งนั้นนี่เร็ว speedrun อ๋อทางนี้ก็ต่อตอร์ปิโดนี่ทางนี้รอยเท้า
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
โอ้เดินตามรอยเท้าหมาไม่กัดผู้ใหญ่กัดแทนหมา
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ย
โอ้โห
มาตามคุณยาย
เร็วเร็วเร็วมันตามมันตาม
ไอ้ใจ จะเอาอยู่จะเอาอยู่ทันทันทันฉันไม่ทัน
หนีโอเคมันแพ้แสงมันแพ้แสง
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันแพ้แสงมันกลัวแสงพวก
ใช่มันแพ้แสง
อีกแค่ก้อนเดียว
แวมไพร์จะอยู่
ว้าย
โอ้โห
ว้าย
ก้อนเดียว
ไล่ฉันเลย
ก้อนเดียว
ไปเลยวิ่งวิ่งเลยไม่ต้อง
ขวา
ตามเอาตามเอา
คิดอะไรเยอะ
ตามเอา
แสงอยู่ข้างหน้าแสงอยู่ข้างหน้า
นิดเดียวโอ
แสงเร็วแสงสุดท้าย้เร็ว
my god
แสงสุดท้ายแสงสุดท้าย
แสงสุดท้ายจะออกไปจากขอบฟ้าขอบสะดือขอบเตียงขอบยานอวกาศ
ว้ายอุ้ยโดน ฉันโดน เฮ้ยเดี๋ยวฉันเหลือหัวใจเดียวอ่ะตายเลยอ่ะ
แกก็เติมสิ
คุณยายพร้อมยังโอ้คุณยายน่ากลัวมาก
พร้อมแล้ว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 ยายแค่กลัวเฉยๆไปพุ่งหลาไปเลยนะไป
ปะ
ลุย
น่ากลัวว่าคุณยาย
ใช่ฉันกลัวมากเลยฉันเหลือหัวใจแค่ดวงเดียวเองอะแหละตอนเนี้ยอย่าหันมาอย่าหันมาอย่าต่อเลยไปดูวิ่งทางยาวเลยทางยาวเลย
ว้าย
Oh my god.
ช่วยด้ว ยเสียงว่าข้างหลัง
อย่าไปมองมันเราไปมองแล้วมันจะยิ่งน่ากลัวเราต้อง
แสงหายอะไม่มีแสงเลยเหรอ
ใช่ทางยาวเลยวิ่งยาวเลยวิ่งยาววิ่งยาวจะต่อไปดู
โชคดีทุกคน
อาแกรอดแล้วเหรอ
ไม่มีแสงเลยอะ
ไม่มีแสงแล้วอ่ะช่วยด้วยยายวิ่งอย่างเดียวแล้วไม่สนนะเฮ้ย
ช่วยด้วย
ฉันเจอเจ้าหมีเจ้าหมีต่อแล้วฉันเจอแล้วฉันเจอเจ้าหมีข้างบนอีกแล้ว
ช่วยด้วย เอออะไรอะ
โชคดีนั่นน่ะมายังมาได้
เปิดตรงนี้ แต่กุญแจเปิด
คุณเจ
เปิด
ใช่
โอ้โห ทางใต้ดินเนี่ยนะ
โอ้โห
ใช่เราต้องมาทางใต้ดิน
ลึกเลยอ่ะ
เอ้าจริงๆมันไม่ต้องกดชิปก็ได้มันวิ่งอยู่แล้ว
ใช่มันวิ่งอยู่แล้ว
เออแล้วฉันกดชิปทำไมตั้งนาน
ไม่รู้เหมือนกันนี่ไงอันสุดท้าย
มีโครงกระดูกด้วย
ผ่านก้อนสุดท้าย
ทางก้อนสุดท้ายสิ
มันมาแล้วไปเลย
วิ่ง
ไปเลย
ยาว ยาว
วิ่งทางยาววิ่งทางยาววิ่งทางยาว
ยาว
ไปเลยพวกเราโกยแนบ
ยาววิ่งยาว ยาวโกยโกย
ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้น
อย่าบอกแล้วว่าเราไม่ต้องหันกลับไป
โกยผี
อย่าแกอย่าหันกลับไป
ไม่ต้องหันวิ่งอย่างเดียว
อาหารแกจะตาย
วิ่งอย่างเดียวไป
เอาข้างล่างมันไม่มีทางแล้วเหรอ
รอด้วยดิเฮ้ย
เจ้ามีเจ้ามีจะมาเลย
เฮ้ย ผีวิ่งนำฉันเมื่อกี้
ขาสั้นมาก
เหยียบบันไดหมีวิ่งไม่ทัน
โอ้ ว่าแล้วก็ไปกันต่อ
ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
ไปแล้ว
ทางเดิมจริงเหรอ
วิ่งกลับไปหารถ ใช่ทางเดิมเลย
ไป มาแล้ว
วิ่งยาววิ่งยาว
โอ้ใช่มันไล่ฉันอยู่เดี๋ยววิ่งยาวๆเลย
วิ่งยาวเลยวิ่งยาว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 
พวกแกวิ่งเลยทางสะดวกมันอยู่กับฉันไปเลย
ได้เลยกำลังวิ่งอยู่
ฉันกำลังวิ่งตามแกอยู่
โชคดีทุกคนฉันเสียสละให้ไปรอด
โอ้ไฟ นี่มันวิ่ง
ไปอยู่ข้างหน้า
แซงฉันว่ะ
ระวังนะ ฉันเข้าไฟมันจะไปไล่พวกแกแล้วนะ
ถอยเลยถอยเลย
วิ่งแซงฉันว่ะ
ไปเลยว้าย
โอเค
ยายเกือบตายเลยอะ
รอดอยู่
เอาว่าแล้วก็ไปกันต่อ
ไปต่อไม่รอแล้วนะ
ได้เราไปที่เต้าเอามาไล่ใคร
ไล่เจ้าหมี
ไล่เจ้าหมีมันติดตูดเลย
มาสิ
มันน่าจะไม่ทันมันน่าจะไม่ทัน
โอเคแสง
เราไม่ทันแต่อยากจะไปมอง
นอน
รอยเท้าอย่าเพิ่งจางนะ
มาแล้วมาแล้ว
ตามเจ้าหมีอยู่ตามเจ้าหมีอยู่
เร็ว
โอเค
เอาแล้วโอ้ย
ตรงนี้เป็นไรทางออก
เอาทางออกอยู่ไหนอะ
อยู่อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ฉันมาแค่มาเช็คตรงนี้เผื่อมีทางไป
นี่เจ้าหมีฉันว่ามันไม่ใช่ทางนั้นมันตันที่เจ้าหมีแกไปเมื่อกี้
เอาเหรอไปทางไหนออกทางเดิมเหรอ
ฉันว่าตามรอยเท้าไปเหมือนเดิมหรือเปล่าอ่ะ
นี่เราต้อง
รออะไรแล้วก็ไปกันเลยสิครับ
เราต้องย้อนว่ารอยเท้า
ย้อนรอยเท้าย้อนรอยเท้า
ไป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 
เร็วเร็วเร็วรีบเดินมาย้อนรอยเท้า
ย้อนรอยเท้า
นี่ไงมาแล้ว
มันเดินตามเจ้าหมีเจ้าหมี
ย้อนรอยเท้านี่แน่มาเลย speedrun บอกเลยคิดว่าจะวิ่งหนีฉันได้หรอวิ่งไล่ฉันเนี่ยวิ่งออกวิ่งเที่ยวมาก่อนนะ
มาแล้วมาไล่เจ้าต่อแล้ว
เ
จ้าหมีช่วยด้วย
เฮ้ย ใครตัวมันเพื่อนไหล
ยายเกือบไม่รอด
ไปกันต่อ
ตื่นเต้นสุดๆเลยแบบเนี้ย
ตื่นเต้นจริงๆเลย
อุ้ยฉัน
แกเหรอ
ต่อต้องมีโดนเนี่ยอยู่ข้างหลังเลยอะ
เป็นในชีวิตจริงหมีคงของไปนานแหละ
โอ้ย
ไอ้มันกระจายอ่ะ
ไปต่อเถอะ
ไปตามมา
คือเราก็ต้องเอาถ่านไปใส่ในเทสลาแบตเตอรี่อ่ะ
เดียวเลย
อุ้ย
นี่ไง
ฉันอีกแล้ว
มา
คือผีมันหลงเสน่ห์ฉันน่ะ
ไม่หรอก
นั่นไง
ไม่ได้หลงแกหรอก แล้วจะถึงถนนแล้วแล้วข้างหน้ามันจะเป็นถนนแน่เลยเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยผีมีน้ำยาแค่นี้เหรอฮะ
เก่งจ้าเก่งกับผี
เตะผีคว่ำเลยบอกเลยมีผีตัวเตะคว่ำไม่หมดเลยโผล่ไม้หมดเลยมาไม่กลัวหรอก โอ้
เฮ้ย
หนักเปล่า
นู่นทางโน้น
ไปกันต่อ
โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
เทสลาเทสลาอยู่ไหน
ใช่ เทสลา
เทสลาอยู่ไหน cyberpunk
อุ้ย
โอ้ยเทสลาอยู่ไหนไม่รู้แต่ตัวนี้มันอยู่นี่ไปเลยพวกเราไป
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เมื่อพังเฮ้ยผี
โอ้ ย
อยู่ตรงหน้า
มาไล่เจ้าหมีอยู่มาไล่เจ้าหมี
กองไฟกองไฟ
จะถึงแล้วจะถึงถนนแล้วกองไฟกองไฟกองไฟ กองไฟเอามันร้อน
เฮ้ยเจ้าโอเค
เฮ้ยเหนื่อย
นี่ไงถนน
เป็นชีวิตจริงนี่ตายเลยเป็นนานแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่ารอย
ทางนี้ทางนี้ต่อทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ถนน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 
ทางนี้ทางนี้ถนนนี้ถนนนี้
อ้าวเราไม่ตามรอยเท้าเหรอ
ไม่พอแล้วไม่ต้องตามแล้ว
ไม่ตามไม่ตาม
นี่ถนนเลย
ปะเราต้องไปเทสลาแล้วก็กลับกัน
ไปยาวๆเลยเนี่ย
จะรอดไหมเนี่ยทางขวาเหรอ
หักโค้งหักโค้งทางขวาแล้ว
เฮ้ยอ๋อผู้เล่นผู้เล่น
เอ้ยวายกลุ่มผู้
อ้าวสวัสดีทุกคน
อ้าว
คนสวัสดีระวังผีนะ
โชคดีนะไปละ
พวกเรารอดแล้วไปเร็ว
ไป
รอดแค่เราสามคนนะแกนี่มองไปละ
เฮ้ย ฉัน
ผีจับหมี
เราเหมือนแบบเล่นบ้านผีสิงแล้วออกมา spoil ทุกคนว่าแบบขอให้โชคดีนะอะไรอย่างเงี้ย
นะ เราเดินไปทางไหนทางนู้นใช่ไหม
เนอะใช่ทางโน้น
ไปเลย
เราจะถึงแล้วจะถึงแล้วใกล้
เฮ้ยใกล้ถึงแล้ว
เฮ้ยไฟอยู่นี่ลัดเลยลัดเลยลัด
แล้วใกล้แล้ว ลัดเลยลัดเลยลัดเลยลัดลัดดาลัดดาแลนด์
นี่ไง
เฮ้ยนี่ไง
<gasps> เฮ้อ
นี่ไงเทสลา
มาเลยพวกเรา
เย้
โอ้โห
เย้ เทสลาทีเดียวจบเลยมี27 ชิ้น
โอ้โห
เย
กลับบ้านเถอะ
้
กลับบ้านเย
ติดแล้
ขึ้นรถขึ้นรถ
้ว
ขึ้นรถเร็วขึ้นรถเร็วต่อไปขึ้นรถกลับบ้านกลับบ้าน
ไปแล้ว
เดี๋ยวนะเหมือนลืมใครหรือเปล่า
โอ้ยปล่อยเลยลายนั้นปล่อย
ช่างมันขึ้นมา ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยช่างมันขึ้นมา
อ้าวเหรอ ว้าว้า
เอาชนผีตาย